สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพอๆกับบ่าวโทนครับมื้อนี้นะครับค่ำนี้อยู่ที่ตลาดนัด ซึ่งเป็นตลาดนัดอำเภอขุนหาญนะครับ จัดอยู่ที่ซอยข้างวัดศรีขุนหาญนะครับนี่ เลยวงเวียนมานะครับ เลยซอยไอสถานีตำรวจมานะครับ ก็จะมาเป็นซอยตรงข้ามตลาดสดขุนหาญนะครับกะข้างวัดศรีขุนหาญนะครับ นี่คนเริ่มเดินแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าวโทนก็ตั้งร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็วันแรกที่มาตลาดนัดศรีขุนหาญยามมื้อแลงนะครับ พี่น้องกะแต่ก่อนวันศุกร์นี่คือยังบ่มีตลาดออกนะครับบ่ฮู้สิไปไสกะถามใครถามเพิ่นไปถามเพิ่นมาถามไปเรื่อยๆกะเลยฮู้ว่า วันศุกร์นี่อยู่ที่ขุนหาญนะครับกะติดต่อกับป๋าเพิ่นนะครับป๋าเพิ่นจัดตลาดนัดวันอังคารบ้านพิงพวยนะครับ วันพฤหัสบ้านไอ้บ้านนี่ยังอ่ะสำโรงพันธ์เออวันพฤหัสสำโรงพันธ์นะครับ แล้วก็วันศุกร์ครับ อยู่ที่ขุนหาญนะครับบ่าวโทนก็เลยขอป๋าเพิ่นมาลงนะครับ และมื้ออื่นนะครับ พี่น้องวันเสาร์ที่แปดนะครับเฮาก็จะไปยามมื้อเช้านะครับ เช้าจะไปที่ตลาดนัดขุขันธ์นะครับ ก่อนที่ยามมื้อแลงจะไปที่ตลาดนัดหนองอารีนะครับ ก็คือว่าหลักๆเลยนะครับ หอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ หอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ พร้อมส่งทั่วไทยครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางใครสนใจนะครับ โทร ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องราคาหอมกระเทียมเป็นยังไงบ้าง การจัดส่งเป็นจังใด พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางต้องคิดค่าส่งยังไง ทักเข้ามาโทรเข้ามาครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ พี่น้องจัดส่งทั่วประเทศนะครับกะทุกพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่บ่ว่าจะเป็นพื้นที่ทุรกันดารถิ่นทุรกันดารหรือว่าพื้นที่ท่องเที่ยวกะคือค่าจัดส่งกะปกติครับตามเรทปกติเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เป็นเก็บเงินปลายทางนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ พี่น้องว่าค่าบริการจัดส่งเป็นยังไง และก็หอมกระเทียมตอนนี้ราคาเป็นจังไดนะครับ ก็มีหอมกระเทียมหอมตอนนี้นะครับ ก็จะมีหอมของศรีสะเกษเฮาเองนะครับ เป็นหอมปึงนะครับ นี่หอมปึงตัวนี้บ่าวโทนขายหน้าร้านหรือว่าจำหน่ายนะครับสี่โลร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสามโลร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหอมสายพันธุ์ใหม่ครับ หอมแดงพันธุ์บอมเบย์นะครับ หัวสำกำปั้นนี่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ โลละสี่สิบบาทนะครับจำหน่ายอยู่ที่โลละสี่สิบนะครับผู้ใดสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับแล้วก็จะมีกระเทียมจีนนะครับกระเทียมแก้วกระเทียมม่วงกระเทียมไทยมีทุกราคามีทุกเกรดนะครับสนใจแบบใดทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ะกะ ต่อครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ หรือว่าจะเป็น หอมปลูกนะครับหอมแดงปลูกหอมแบงปลูกนะครับผู้ใดสนใจตอนนี้ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับตอนนี้หอมแดงหอมแบง อยู่ที่กิโลละร้อยนะครับอยู่ที่กิโลละร้อยนะครับลงอย่างรวดเร็วนะครับบ่ว่าจะเป็นหอมแบงหรือว่าหอมแดงนะครับกิโลละร้อยนะครับตอนนี้ใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับ สั่งหลาย มีราคาพิเศษนะครับหรือว่าสั่งจำนวนมากสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกิโลขึ้นไปเนี่ย จะมีราคาพิเศษให้นะครับใครสนใจโทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดนะครับตลาดนัดยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็คือนักเรียนนะครับ ร้านบ่าวโทนจะตั้งอยู่ในโซนอาหารการกินเป็นร้านสุดท้ายนะครับ ถัดไปนี่คือเป็นโซนของกินนะครับ บ่าวโทนก็คือร้านสุดท้ายนะครับถัดไปนี่ก็เป็นเสื้อผ้า <laughs> ต่อจากร้านบ่าวโทนไปนี่ คือร้านเสื้อผ้านะครับรองเท้าพวกเสื้อผ้าพวกรองเท้านะครับแต่ว่า ขวาฝั่งนี้นะครับจะเป็น มื้อนี้ได้หันหลังใส่แดดนะครับปกติบ่าวโทนจะหันหน้าสู่แดดนะครับแต่มื้อนี้ ได้อยู่ฝั่งหันหน้าเข้าวัดนะครับ <laughs> หันหน้าเข้าวัดพึ่งพระธรรมนะครับ ปกติจะได้อยู่ข้างกำแพงวัดนะครับมื้อนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกำแพงวัดนะครับ กะ มื้อนี้ถือว่าได้ขายหลายเติบแล้วนะครับเพราะว่าช่วงตั้งของนะครับตั้งร้านก็มีคนมาซื้อของทยอยมาซื้อเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตั้งร้านเสร็จแล้วนะครับถ่ายคลิปเสร็จก็น่าจะมีคนเริ่มทยอยเดินเรื่อยๆนะครับ หอมกระเทียมไม่มีร้านจำหน่ายนะครับหลายขายอยู่ร้านเดียวนี่แหละ <laughs> ร้านเดียวโตดโปดนี่ละ เพราะว่ายามมื้อแลงส่วนใหญ่เขาสิขายแต่อาหารการกินกับเสื้อผ้านะครับ บ่มีคนมาขายของแนวนี้หรอกมีแต่บ่าวโทนนี่แหละ ตีตลาดนะครับเป็นพ่อค้าที่ตีตลาดนะฮะ <laughs> ออกมาหาตีตลาดนะครับผู้ใดสนใจนะครับของฝากนะครับอยากซื้อไปฝากไปตอนนะครับสนใจก็ไปเบิงอยู่ร้าน บ่าวโทนก็ได้นะครับร้านอยู่ที่อำเภอไพรบึงนะครับตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะครับอยู่ติด ทวีกิจนะครับหรือว่าอยู่ติดร้านเสริมสวยเหมยลี่บิวตี้ซาลอนนะครับ กะหรือว่าตลาดนัดนะครับวันจันทร์ อยู่ร้านนะครับวันอังคาร พิงพวยนะครับ ถามได้นะครับ วันอังคารจะอยู่บ้านพิงพ้วยนะครับ วันพุธอยู่ลานนะครับ ตอนนี้วันจันทร์กับวันพุธยังบ่มีหม่องออกนะครับ วันพฤหัสจะอยู่ที่บ้านสำโรงพลันนะครับ วันศุกร์ขุนหาร วันเสาร์หนองอาลี วันอาทิตย์อยู่บ้านขุนหารนะครับ นี่คือคิวหรือว่าโปรแกรมการออกตลาดนัดของบ่าวโทนนะครับ ผู้ใดอยากพบพ้อกะ ไอมาหามาพ้ออยู่ได้อยู่ที่ตลาดนัดนะครับ หรือว่าอยากได้อีหยังเอามาให้แหน่เออมื้อที่ไปตลาดนัดอยู่หันอยู่นี่โทรมาสั่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเตรียมจัดไปให้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่ไฮไลท์นะครับ สีสันตลาดนัดยามมื้อแลงนะครับ ถ้าเป็นตลาดนัดเช้านะครับ ก็จะเป็นรุ่นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับเพิ่นมาย่างตลาดนัดเช้านะครับบ่ว่าจะอยู่ไสก็สร้าง คือเป็นรุ่นที่ใช้เงินนะครับ รุ่นที่ใช้จ่ายเงินนะครับซื้อของแบบหิว โอ้ยหิวไปจนสิหิวบ่ไหวนะครับ ตลาดนัดเช้านะครับซื้อของใช้ในครัวเรือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตลาดนัดแลงก็คือมาหาซื้ออาหารการกินขนมนมเนยนะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ เป็นหลักอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่สนับสนุนโทรเข้ามาสั่งหอมกระเทียมนะครับบ่าวโทนจัดส่งให้ทุกออเดอร์แล้วนะครับ ตอนนี้กะผู้ใดต้องการเพิ่มเติมจังใดกะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับบ่าวโทนนะครับ หรือว่า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ ยินดีรับสายทุกสายนะครับ แล้วก็ยินดีบริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนบ่าวโทนมาโดยตลอดนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ